สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับมิ้นเช่นเดิมนะคะ วันนี้มิ้นอยู่ที่เพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขา1ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ วันนี้นะคะมาอัปเดตรถที่เข้ามาใหม่นะคะ กับลูกค้าที่อยากได้รถ เก๋งนะคะ เป็นครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ คันนี้กับแบรนด์ Isuzu Mu X นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 3.0 ตัวขับ 4 ปี 2017 นะคะ ลูกค้าอยากได้นะคะ คันนี้ราคาที่ 619,000 บาทเท่านั้นเอง ใครสนใจนะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 082-469-2496 ได้เลยนะคะ คันนี้แจ้งก่อนนะคะว่าเป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะคะเพิ่งยังไม่ได้เก็บงานหรือว่ายังไม่ได้ปรับสภาพแต่อย่างใดนะคะ มารีวิวให้ลูกค้าได้เห็นรถที่เพิ่งเข้ามานะคะก่อนใครเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถมือเดียวนะคะ เป็นรถบ้านที่เจ้าของนะคะเอามาขายมา turn กับทางบริษัทเพชรยนต์ ซื้อสดไม่มี VAT นะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ลูกค้าสังเกตนะคะว่าคันนี้นะคะ ลูกค้าไฟหน้านะคะสวยๆใสๆแบบนี้เลย สภาพตัวรถนะคะ โครงสร้าง body ของตัวรถถือว่าสภาพดีมากนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามีการการันตีใบเซอร์ให้อีกนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน ทะเบียนนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนป้ายทะเบียนให้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะ ไฟด้านหน้า ไฟตัดหมอกด้านหน้านะคะ LED multi-reflector มาให้นะคะ แล้วก็โลโก้ของ Isuzu มาพร้อมกับกระจังด้านหน้าที่แบบว่าดูดุดันมากๆนะคะ ตัวนี้นะคะล้อแม็กขอบ 18 นะคะ ติดตั้งมากับตัวรถเลย ยางได้เป็นยางปี 23 ให้เรียบร้อยนะคะ ซุ้มล้อทั้ง 4 ด้านนะคะ ติดตั้งมาให้จากโรงงานนะคะ บันไดด้านข้างซ้ายขวาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ เก็บรายละเอียดเพิ่มเติม สวยพร้อมใช้แน่นอนนะคะ คันนี้กระจกนะคะ ปรับไฟฟ้ามาพร้อมสัญญาณเตือนให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าแต่ว่าคันนี้นะ สีของกระจกจะได้เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบ้ารองมือจับนะคะ ก็ลูกค้าเดิมนะคะ ติดตั้ง แม้แต่ว่าที่เปิดฝาน้ำมันนะคะ จะเป็นสีดำทั้งสิ้นเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ที่เปิดประตูเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะคันนี้เกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าและที่สำคัญนะคะคันนี้ลูกค้าแต่งเพิ่มมาให้นะคะ ติดตั้งเป็นรอยเป็นแบบ Kevlar มาให้เรียบร้อยภายในสวยมาก นี่คือสภาพรถปี 2017 ที่เพิ่งเข้ามา รอนะคะ ลูกค้าที่อยากได้นะคะ ครอบครองได้เลยราคา 619,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นสบายๆนะคะ ลูกค้าคันนี้นะ อยากได้นะคะ ลูกค้าโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ตัวนี้ MU-X นะคะแอร์แบ็กด้านหน้าด้านหน้า คู่หน้ามีมาให้นะคะมันพวงมาลัย multifunction หน้าจอกล้องถอยหลังแบบ touch screen มีมาให้ครบเซตเช่นเดียวกันนะคะ เกียร์ออโต้เป็นลายไม้สีน้ำตาลนะคะ และที่สำคัญเบาะนะคะได้เป็นเบาะหนังสีครีมแบบนี้นะคะ ปรับไฟฟ้าด้านหน้านะคะ ของฝั่งผู้โดยสารนะคะไอ้ผู้ขับขี่ แต่ว่าในฝั่งของผู้โดยสารด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบ manual อยู่นะคะ ในส่วนของภายในของตัวรถนะคะลูกค้าส่วนของภายในของตัวรถนะคะ สภาพสมบูรณ์มากๆนะคะ สภาพ รถที่เพิ่งเข้ามานะคะ สภาพพร้อมใช้เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เบาะด้านหลังเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีที่ชาร์จนะคะ แบตด้านหลังมาให้นะคะ1จุดด้านหลังนะคะพรมกระดุมนะคะ ติดตั้งมาให้เช่นเดียวกันนะคะ คอนโซลด้านข้างประตูนะคะ เป็นแบบสีไม้มาให้เรียบร้อยเลยนะคะคันนี้อยากได้นะคะลูกค้ารถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะคะ Isuzu Mu X คันนี้นะคะโฉมปี 2017 ลูกค้าเลขไมล์ไม่เยอะมากนะคะ และที่สำคัญราคาสบายๆเลยสำหรับใครที่อยากผ่อนรถประมาณไม่เกินหมื่นคันนี้นะคะ ผ่อนประมาณ 9,000 กว่าบาทนะคะลูกค้าจัดฟรีดาวน์ได้นะคะ เซ็นเซอร์หลังมีมาให้นะคะ 2 จุดด้านหลัง กล้องถอยหลังมีมาให้นะคะ แล้วก็คันนี้มีกันชนด้านหลังนะคะ พร้อมกับ มีล้อยางอะไหล่ให้เช่นเดียวกันนะคะ อยู่ครบสภาพสมบูรณ์ ไฟด้านท้ายด้านซ้ายด้านขวา อยู่ในสภาพที่ ไม่แตกไม่ ถลอกแต่อย่างใดนะลูกค้า เนี่ยด้านหลังสวยมากนะคะคันนี้นะคะ ได้พรมกระดุมแบบสีน้ำตาลนะคะ เข้ากับตัวลวดลายของตัวรถเลยนะคะ เดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดนะคะ แล้วก็เก็บงานทำความสะอาดขัดสีขัดเงาให้อีกนะคะสภาพพร้อมใช้แน่นอน ใครที่อยู่แถวกรุงเทพนะคะ ลูกค้าอยากเดินทางเข้ามาทดลองขับหรือมาดูรถตัวจริงได้เลย ตัวนี้เป็นตัวขับ4นะ อย่างที่แจ้งนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ 4 จุดนะคะ ตรงกันชนด้านหลังมีมาให้ 2 ด้านบนอีก 2 จุดนะคะ ลูกค้าไฟเบรกดวงที่ 3 สปอยเลอร์นะคะ อยู่ครบถ้วนเลยนะคะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเป็นแบบเสาอากาศแบบครีบฉลามให้นะคะ แล้วก็ด้านบนจะมีแบบว่า มีหลังคาให้แบบนี้นะคะ สามารถที่จะ เพิ่มเติมหรือว่า ติดตั้งเพิ่มนะคะ ในส่วนของการที่จะแบบว่าบรรทุกของเดินทางได้นะคะ เป็นครอบครัวใหญ่ ๆ เลยนะคะ ใครที่มีครอบครัวขนาดใหญ่นะคะ คันนี้เหมาะสมมากนะคะ ที่ลูกค้าจะเอาไปใช้แล้วคือที่สำคัญ คันนี้รายได้ประมาณ 20,000 นะคะจัดไฟแนนซ์คนเดียวได้นะคะ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นระบบของตัวรถนั่นเองนะคะ ลูกค้าระบบ เปิดออโต้ล็อกออโต้เซ็นทรัลล็อกนะคะ แล้วก็ตรงที่เปิดประตูทางด้านซ้ายและขวาเป็นแบบโครเมียมหมดเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ก็จะมีระบบป้องกันความปลอดภัยมีมาให้นะคะ หน้าจอแบบทัชสกรีนกล้องถอยหลังนะคะ อย่างที่แจ้งมาครบเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกนะคะ ปรับแสงออโต้ให้นะคะ ในส่วนของฝั่งห้องผู้โดยสารนะคะ ฝั่งตรงกลางนะคะ ก็จะมีในส่วนของกล้องนะคะ จอ DVD มีมาให้ครบนะคะ ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อดู Wi-Fi หรือว่า DVD ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถครอบครัวนะคะ 7 ที่นั่งนะคะ ราคาสบายๆ ผ่อนเริ่มต้นประมาณ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง สนใจนะคะ ลูกค้าอยากได้คันนี้นะคะ ลูกค้าติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 082-4692496 นะคะหรือว่าลูกค้าจะ ติดต่อเข้ามาที่ช่องทาง Message หรือ Inbox ได้เลยนะคะ หรือว่าแอดมาที่บ้านเขียวได้เช่นเดียวกันนะคะ ที่เบอร์ 082-4692496 ได้เช่นเดียวกันนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวมิ้นลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่ามิ้นนะคะจะพาไปดูรถรุ่นไหนที่เข้ามาใหม่มาอัปเดตให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ หรือว่าเป็นรถที่ กำลังน่าขายหรือว่าน่าสนใจนะคะ จะมาอัปเดตให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะรบกวนลูกค้านะคะที่เข้ามาใหม่มาดูคลิปนี้นะคะ กดติดตามกดไลค์กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ